ปิดท้ายช่วง Soccer Report ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด ครับฟีฟ่านั้นก็ทำการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับรัสเซียครับในการที่รัสเซียนั้นจะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในอีก เจ็ด ปีข้างหน้าครับวลาดิเมียร์ปูตินครับคนที่เห็นอยู่ทางด้านขวาของเจ้าภาพเป็นนายกรัฐมนตรีรัสเซียครับก็เซ็นสัญญากับเซปป์ แบลตเตอร์ประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าที่เมืองโยฮันเนสเบิร์กครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแบลตเตอร์เดินทางมาครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเซ็นสัญญากับเจ้าภาพรัสเซียครับอย่างเป็นทางการในการที่รัสเซียนั้นจะได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด ครับสำหรับรัสเซียนั้นก็ถือว่าจะกอบโกยมหาเงินมหาศาลครับในช่วงไม่กี่ปีข้างหน้าเพราะว่าพวกเขานั้นก็ได้เป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่เมืองโซชิในปี สองพันสิบสี่ครับ
Футбол играет очень важную
หลังจากนั้นอีก
роль в жизни любого общества.
สี่ ปีก็จะได้เป็นเจ้าภาพเวิลด์คัพในปี
Это массовый спорт,
สองพันสิบ แปดก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของรัสเซียครับในการเป็นเจ้าภาพกีฬาที่ได้รับความ
это тот вид деятельности, который отвлекает молодых людей
นิยมมากที่สุดใน โลกครับ ซึ่งตามรายงานก็ระบุว่ารัสเซียนั้นจะทุ่มงบประมาณทั้งหมด
от
หกร้อยสี่สิบเอ็ด
улицы,
ล้านเหรียญสหรัฐในการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปีสองพันสิบแปดครับ
от, отвлекает от алкоголя, от наркотиков, от табака. И
ช่วงนี้